ลาแค่สีชมพู เห็นได้ชัดมากเลยครับทุกคนดูครับ นี่ครับใต้ใบจะมีหูด้วยครับ สวัสดีครับทุกๆคน ช่องไกลพันธุ์สตูดิโอสวัสดีตอนเช้าครับผม รีวิวบอนซี่อีกแล้วครับ ที่อยู่ด้านหน้าผม ชื่อว่า บอนสีหนุมานอมพลับพลานะครับ ตัวนี้อยู่ในตับรามเกียรติ์นะครับ ซึ่งในตับรามเกียรติ์ก็มีหนุมานหลายตัวนะครับ อย่างเช่น หนุมานจองถนนหรือว่าหนุมานออกศึก หนุมานเชิญธงอะไรก็มีหลายตัวนะครับ แต่วันนี้ผมมารีวิว หนุมานอมพลับพลา เป็นบอนซี่ที่มีเอกลักษณ์อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูครับ อมพลับพลา ถ้าให้ผมเดาคนตั้งชื่อก็คือหมายถึงว่า ลิงกำลังอมพลับพลาอยู่หนุมานกำลังอมพลับพลาอยู่นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ คล้ายๆว่าเป็น เป็นคลึงหนึ่งครับแต่ละใบเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะไปพร้อมๆกันเลยครับทุกคน ลักษณะของใบหนุมานอมพลับพลา กระดูก และเส้นเป็นสีชมพูนะครับ วิ่งพลาก็สีชมพูเหมือนกันนะครับทุกคน ดูครับ พื้นใบนี่ตอนตอนในกัดสีก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นสีเขียวครับพอกัดสีก็กลายมาเป็นสีขาวแล้วก็มีสีชมพูนะครับ ส่วนที่เป็นแผ่นใบก็สีน้ำตาลก็มีครับ เหมือนว่าจะมีลายสีครับ ดูครับเพื่อนๆ นี่ใบที่หนึ่งใบที่สองตัวนี้ปึงแตกรอดมาประมาณ หนึ่งอาทิตย์ครับใบนี้ กลางสุดแล้วแต่ว่ารอรอให้โตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันต่อครับ ดู รายละเอียดเส้นกับเพื่อนๆ สีชมพู ขอบใบของเขานี่จะเป็นสีเขียวนะครับ ดูครับเพื่อนๆขอบใบเป็นสีเขียว ดูมุมกว้างไปเลย ลักษณะเป็นบอนใบยาวนะครับผม บอนใบยาว เป็นเหมือนคล้ายๆว่ารูปใบโพธิ์นะครับลักษณะของใบ นี่ครับเพื่อนๆหูชิกถึงสะดือเลยครับ เป็นใบค่อนข้างที่แข็ง ดูกับหูกับเอ้ยหูกับ <laughs> ชิกถึงสะดือเลยครับ จะมี อมชมพูเล็กน้อยนะครับ ที่คอปู เห็นไหมครับสะโพกพายเล็กน้อยครับทุกคน นี่ครับช่วงสะโพก มาดูที่การนะครับ การ การจะเป็นสะพานหน้าหลังนะครับตอนนี้แต่บางต้นเน้นปีเขาบอกว่าปีปีที่เขาเล่นไว้ก่อนเขาบอกว่าบางต้นอาจจะ มีสะพานแค่ด้านหน้าด้านเดียวหรือบางต้นอาจจะไม่มีนะครับของหนุมานอมพลับพลาเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ นี่ครับสะพาน ข้อสีเขียวมะลินะครับ การสีเขียวมะลิ ของผมสะพานหน้าหลังนะครับ นี่สะพานหน้าครับ ส่วนสะพานหลังอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆจัดๆเลยครับ ดูที่ปัก คำการตะโกนครับเฉียบขาดมาก ตอนนี้มีลูกอ่อนตัวนี้เพิ่งแตกน้องมากับหนึ่งตอนนะครับ แล้วก็ลูกฝั่งนี้อีกสองตอน โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็เอาไม้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หนุมานอมพลับพลาของผมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยครับผม เลี้ยงบอนสี ให้เลี้ยงตามใจเรานะครับตามใจเราชอบนะครับแล้วเราจะมีความสุข อย่าไปเลี้ยงตามเพื่อนนะครับ เลี้ยงตามเพื่อนเลี้ยงตามกระแสไม่ได้ครับ ต้องเลี้ยงตามที่เราชอบ โอเคไปก่อนครับผม นี่ฝีมือของน้นครับ ดีที่ผมเห็นสะก่อนนะครับ นี่ครับ มันเปครับ นี่ครับทุกคน <laughs> ฝีมือของน้นนะครับ ตรงกลางนี้ของน้นครับดีนะครับที่ผมเห็นสะก่อนนะครับแต่ผมไม่เห็นก็คือเรียบร้อยเลยนะครับ สวยงามมากเลยครับหนุมานอมพลับพลาครับ
หนุมานอมพลับพลานะคะ ก็เป็นตอนหนึ่งในเรื่องรามเกียรติ์ในตอนศึกไมยราพ ซึ่งพิเภกเนี่ยได้ทำนายไว้ว่าพระรามจะมีเคราะห์ ก็คือถ้าไปออกศึกในคราวเนี่ยก็คือจะถึงคราวเคราะห์นะคะ หนุมานจึงพยายามหาทางป้องกันเคราะห์ของพระรามโดยการเนรมิตร่างกายให้ใหญ่แล้วก็อมพลับพลาซึ่งเป็นที่ประทับของพระรามเอาไว้ แต่ว่าไมยราพเนี่ยซึ่งได้รับคำสั่งมาจากทศกัณฐ์ก็รู้ทัน อุบายของหนุมานก็เลยหาทาง เอาชนะหนุมานจนสามารถลักพาตัวพระรามไปได้นะคะ นี่ก็เป็นแบบประวัติสั้นๆย่อๆนะคะ